بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ เรากลับมาในบทเรียนเรื่องของอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของศาสนาอิสลาม ในบทเรียนที่ 9 ซึ่งเราศึกษาจากหนังสือของมะลอนาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวี ในหนังสือชื่ออัล อะกีดะตุวัลอิบาดะตุวัสซุลูกุฟีฎออิลกิตาบีวัสซุนนะตีวัสซีเราะตินนบวียะห์ ในตอนที่ 10 ในครั้งที่แล้วตอนที่ 9 เราได้ศึกษาถึงเรื่องของ การที่ผู้คนในโลกดุนยานี้ได้ที่ผู้คนโลกดุนยาในบรรดาลูกหลานอาดัมในบรรดามนุษยชาติ ในบรรดาคนดีในหมู่พวกเขาที่ได้เสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ที่ได้มีความอบอ้อมอารีที่ได้ ทุ่มเทเพื่อเพื่อนมนุษย์บริจาคหรือว่า ดูแลใส่ใจ สังคมมนุษยชาติ ท่านเหล่านั้นจะได้รับภาคผลอย่างไรหรือไม่ในชีวิตหลังความตายและก็ในวันฟื้นคืนชีพ ซึ่งได้รับบทเรียนจากใน อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของศาสนาอิสลามในข้อที่1ก็คืออินนะซัมมะตะฮาซัดดีนอัตตะรกีซุอาลาอัลอะกีดะติอัวลันวะกับละกุลชัย อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในศาสนาอิสลามประการแรกก็คือการที่บุคคลจะบริจาคการที่บุคคลจะเสียสละการที่บุคคลจะใส่ใจเพื่อนร่วมโลกใส่ใจสิ่งแวดล้อมใส่ใจสัตว์โลก แล้วก็มีความ เอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์บริจาคเสียสละ ในคุณงามความดีทั้งหมดเหล่านี้ จะถือเป็นกุศลกรรมที่สามารถเก็บเกี่ยวภาคผลได้ในชีวิตหลังความตายหรือในวันฟื้นคืนชีพหรือไม่หากบุคคลเหล่านั้นไม่ได้ศรัทธาในอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าของมนุษยชาติผู้เป็นสรณะผู้ทรงสร้างโลกและผู้ทรงสร้างจักรวาลและเราทั้งปวงจะกลับไปยังพระองค์หลังความตายนี้และในวันฟื้นคืนชีพเพื่อรับการพิพากษาผลกรรม เราก็ได้เรียนรู้จาก อัลกุรอานอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัส ในซูเราะติฮูดในอายะห์ที่หรือว่าในพระคัมภีร์อัลกุรอานบท ท่านศาสดานบีฮูด โองการที่75ในข้อความที่ว่าอินนะอิบรอฮีมุ ละฮะลีมุนอัวาฮุนมุนีบแท้จริงอิบรอฮีมนั้น เป็นศาสดานบีผู้อ่อนโยนผู้มีสัมมาคารวะ และนอบน้อมถ่อมตนต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขา เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงยกย่องท่านนบีอิบราฮิม เมื่อพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกย่องอับราฮัมในขณะนี้แต่อับราฮัมนั้นเมื่อได้วิงวอนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้ทรงอภัยโทษต่อบิดาของท่าน ปรากฏว่าอัลเลาะห์ทรงตรัสว่า แท้จริงบิดาของเจ้านั้นอยู่ในหมู่ผู้ที่ นมัสการและบวงสรวง พหุเทวนิยมนมัสการและบวงสรวงทวยเทพอื่นๆมากมายนอกเหนือไปจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของสากลจักรวาล จากตรงนี้เองท่านหญิงอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮา ท่านหญิงอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาได้ถามท่านนบี ด้วยความสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นในสมัยของเราคือในสมัยของท่านหญิงอาอิชะห์ นั้น ก็มีคนที่ดีๆที่ทำคุณประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์อย่างเช่นอิบนุยุดอาน ซึ่งในสมัยยาฮิลียะห์นั้นเขาเป็นคนที่ ใส่ใจผูกญาติผูกมิตร แล้วก็เลี้ยงอาหารต่อคนยากไร้อยู่เป็นประจำการกระทำดังกล่าวจะเป็นกุศลกรรมที่ยังประโยชน์ต่อเขาหลังความตายหรือไม่ และในวันฟื้นคืนชีพหรือไม่ท่านศาสดานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายังฟะอุ เขาจะไม่สามารถ เก็บเกี่ยว สิ่งเหล่านั้นเป็นภาคผลไว้กินไว้ใช้หลังความตายและในวันฟื้นคืนชีพได้สิ่งนั้นจะไม่เหลือสำหรับเขา ซึ่งไม่ใช่มีใครไปกลั่นแกล้งเขาแต่สิ่งเหล่านั้น เป็นอนิจจัง มาลายหายไปพร้อมกับชีวิตโลกิยะชีวิตโลกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรลัมยะกุลเยามันร็อบบิกฟิรรีคอตีอะตีเยามัดดีน ซึ่งท่านอิหม่ามมุสลิมบันทึก หะดีษนี้เอาไว้ในบท การศรัทธาหรือกิตาบุลอีมาน ว่าอ๋ออาอิชะห์เขาจะไม่สามารถที่จะ ไขว่คว้าสิ่งเหล่านี้เป็นกุศลกรรมกินไว้กินไว้ใช้หลังชีวิตความตายได้ทั้งนี้เพราะว่าเขาไม่เคยกล่าวว่าโอ้องค์พระผู้อภิบาลของฉันโปรดทรงอภัยโทษและความผิดบาปของฉันในวันฟื้นคืนชีพด้วยเถิดในวันพิพากษาผลบุญและผลบาปด้วยเถิด ที่เป็นเช่นนี้ในบทที่9เราและบทที่8เราก็ได้ยกตัวอย่างเลยว่า สังคมมนุษยชาติสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีเข้าใจตรรกะเข้าใจเหตุผลในสิ่งนี้ได้อย่างดี ตัวอย่างเช่นและก็ยอมรับว่ามีความเป็นธรรม ไม่ได้เป็นสิ่ง ที่สังคมมนุษย์ไม่รู้จักมาก่อน โดยเฉพาะยิ่งในสังคมคนสมัยใหม่เหล่านี้การลงทุนการสร้างความมั่นคงต่อชีวิตการสร้างความมั่นคงต่อเงินออมการสร้างความมั่นคงต่อเงินลงทุนนั้นเป็นที่เข้าใจของผู้คนส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้าเราฝากเงิน ไว้กับธนาคารที่ล้มละลายไป ถ้าเราลงทุนในหุ้น ของซื้อหุ้นของธนาคารที่ล้มละลายไปจากหุ้นราคา10 บาทหรือ75 บาทหรือ150 บาท เมื่อธนาคารล้มละลายหรือว่าเกิดภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจภาวะผันผวนแห่งความเสี่ยงมหาศาล เหลือราคาหุ้นเพียง 0.05 สตังค์ เขาก็แทบจะไขว่คว้าได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นเองซึ่งเท่ากับว่าเงิน10ล้าน100ล้านพันล้านของเขาไม่สามารถที่จะเหลือเพียงพอไว้กินไว้ใช้ได้เลยและในกรณีนั้นถ้าหากว่าแบงก์นั้น ล้มละลายหายสาบสูญไปหรือ มีการสูญเสียเหล่านี้ไปเขาก็ไม่สามารถไปทวงเงินเหล่านี้คืนได้ ในกติกาในข้อตกลงกับรัฐบาล ที่ได้ออกเป็นกฎหมายเอาไว้แล้วได้ ไม่มีผู้คนใดที่จะมองว่านี่เป็นความไม่เป็นธรรม นี่เป็นความใจแคบ เพราะฉะนั้นที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าในอิสลามก็ได้ให้ข้อเตือนสติไว้ว่า แท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงจีรังยั่งยืนเป็น อยู่เป็นนิจนิรันดร ดังนั้นผู้ใด ทำคุณงามความดีใดและได้ตั้งเจตนา ว่าความดีที่ทำต่อคนยากไร้ความดีที่ทำต่อเพื่อนบ้านความดีที่ทำต่อเพื่อนมนุษย์นี้ก็ด้วยชั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร ดังนั้นเมื่อโลกแห่งความอนิจจังนี้พังทลายหายไปหมดสิ้นอัลลอฮ์ยังทรงคงอยู่เขาก็สามารถที่จะได้รับภาคผลที่ฝากไว้กับพระองค์และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้ด้วยความศรัทธาต่อพระองค์ แต่ว่าโลกนี้ พังพินาศไปหมดแล้ว ใครจะมาตอบแทนความดีของเขาเพื่อนมนุษย์ที่เขาทำความดีด้วยก็ ล้วนเป็นอนิจจังล้มละลายสูญหายไปหมดสิ้น องค์กรที่เขาทำบุญไว้ทำบุญผ่านองค์กรนั้นทำบุญผ่านสำนักธรรมนั้นก็ได้อนิจจัง สาบสูญไปหมดสิ้นเขาจะไปเรียกร้องผลบุญคืนจากใครได้ขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ทรงเบียดเบียนเขาไม่ได้ทรงสร้างความไม่เป็นธรรมแก่เขา เพราะว่าเมื่อเขาไม่ได้ตั้งเจตนาในกุศลธรรมนี้ในกุศลทานเหล่านี้เพื่อพระองค์ที่ช่วยเด็กกำพร้าช่วยเพื่อนบ้านช่วยคนยากไร้นั้น ด้วยหวังกรุณาธิคุณที่พระองค์จะทรงรักษาผลบุญนี้ไว้ให้เขาและคืนให้แก่เขาในวันฟื้นคืนชีพ เขาไม่ได้นึกถึงพระองค์แต่เขาฝากสิ่งเหล่านี้ไว้กับองค์กรต่างๆหรือไว้กับสำนักธรรมต่างๆหรือไว้กับสรณะต่างๆเช่นฝากไว้กับด้วยกุศลและบารมีแห่งสฟิงนี้ สฟิงที่เฝ้าพีระมิดนี้ ดังนั้นเมื่อวันสิ้นโลกมาถึงทุกอย่างพังพินาศมาลายหายไปหมดสิ้นเขาจะไปทวงสิ่งนี้จากสฟิงเหล่านั้นได้อย่างไรแต่ขณะเดียวกันเมื่อเขาไม่ได้ตั้งกุศลทานตั้งเจตนาแห่งกุศลทานนี้ฝากไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาฝากไว้กับเพื่อนมนุษย์ อัลลอฮฺก็ส่งให้เพื่อนมนุษย์นั้น ได้ ตอบแทนคุณงามความดีของเขาเช่นผู้คนทั่วโลกพากันรักเขาผู้คนนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้านนับร้อยล้านพากันรำลึกถึงบุญคุณเขาได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้แก่เขา ดังนั้นผลบุญที่เขาได้กระทำไว้อัลลอฮ์ก็ได้ ตอบแทนกุศลกรรมเหล่านั้นไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเพราะความครบถ้วนสมบูรณ์ไปตันอยู่ที่ลิมิตของเขาทำสิ่งนั้นเพื่อโลกที่เป็นอนิจจังใบนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์